อันนี้ให้พี่ๆน้องๆใน Facebook ดูก่อนนะคะเฉาก๊วยนมสดบราวน์ชูการ์ขนาดแก้ว 22 ออนซ์ค่ะชงออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้เลยแบมเริ่มทำเลยนะคะ สูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะแบมจะใส่นมข้นจืดไปที่ 100 ml ค่ะ ใส่นมข้นจืดไปที่ 100 ml เลยนะคะ จากนั้นนะคะตามด้วยน้ำเชื่อมมิตรผล 20 ml ค่ะ จากนั้นก็ชงนมกับน้ำเชื่อมให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ เมื่อนมกับน้ำเชื่อมนะคะละลายดีแล้วนะคะแบมจะเท brown sugar นะคะ ใส่รอบแก้วนะคะ โดยจะใช้ brown sugar อยู่ที่ 20 ml นะคะ จากนั้นนะคะตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเลยค่ะ สูตรนี้นะคะแบมใช้เป็นน้ำแข็งบดละเอียดเท่านั้นนะคะ นี่ใครนะคะจะโรยน้ำตาลอ้อยด้านบนก็สามารถโรยได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความน่ากินมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูเฉาก๊วยนมสดบราวน์ชูการ์ขนาดแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวแบมจะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้ให้พี่ๆน้องๆในเฟซบุ๊กดูก่อนนะคะเฉาก๊วยนมสดบราว